สวัสดีครับ ผมนายบอยโอมนอตจาก Channel Review and Guide นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Kenshi อีกครั้งนะครับ Kenshi ก็เป็นเกม rpg สวมบทบาทแบบ sandbox บนโลก open world นะครับ ที่ผู้เล่นสามารถทำอะไรก็ได้บนโลกของ Kenshi นะครับสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ 15 แล้วของ Kenshi Rock Buttom นะครับ ที่เราเริ่มจากตัวละครตัวเดียวที่มีแขนเดียวที่มีชื่อว่าโอมนอตนะ จนตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 17 คนแล้ว โดยใน part ที่แล้วเราได้สมาชิกใหม่ที่มีชื่อว่า race นะครับ ซึ่ง race นี่ก็จะมี skill เกี่ยวกับการลักเล็กขโมยน้อยนะครับ สำหรับใน part นี้นั้นผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างฐานไว้นอกเมืองกันก่อนนะครับ อย่างแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าทำไมเราถึงต้องไปสร้างฐานไว้นอกเมืองนะครับ มาที่ข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีแรกนะครับ เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ทุกประเภทนะ ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างประเภทอาคารเพิ่มเติมได้นอกจากสิ่งก่อสร้างที่มีอยู่แล้วในเมืองนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้สมมุติ ผมกด building เนี่ย ผมจะไม่สามารถสร้างของในเมืองได้นะ ถ้าแดงๆนี้มันคือ ติดสิ่งก่อสร้างอันเก่านะครับ สีน้ำเงินนี่คืออยู่ในเมืองหรืออยู่ใกล้เมืองเกินไปเนี่ยจะสร้างไม่ได้นะ แต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยจะสร้างได้ครับ เนี่ยถ้าเป็นเขียวๆเนี่ยจะสร้างได้นะ คือมันต้องไกลเมืองระดับหนึ่งนะถึงจะสร้างได้ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการเพาะปลูกเนาะ อย่างสมมุติผมจะสร้างฟาร์มเนี่ย ถ้าสร้างในเมืองเนี่ยจะสร้างไม่ได้นะ ผมต้องไปสร้างนอกเมืองเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมนึกได้นะของการสร้างฐานไว้นอกเมืองก็คือ เราสามารถผลิตสิ่งของอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่ผิดกฎหมายในเมืองอย่างกัญชาหรือฮัชชิชนะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียของการสร้างฐานไว้นอกเมืองบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือไม่มีทหารยามนะ เราต้องป้องกันตัวเองจาก hostile faction หรือสัตว์ที่ aggressive ต่างๆนะครับ อย่างถ้าในเมืองเนี่ยเราจะเห็นว่าป้อมหน้าเมืองเนี่ยก็จะมีทหารเฝ้าอยู่นะครับ ใครเข้ามาในเมืองที่ aggressive ใส่คนอื่นเนี่ยจะโดนทหารพวกนี้โจมตีนะครับ ข้อเสียของการสร้างฐานไว้นอกเมืองต่อมาก็คือภาษีนะครับ ถ้าฐานเราอยู่ในเขตของฝ่ายต่างๆ อาจจะต้องจ่ายภาษีในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่เป็นเงินอย่างเดียวก็ได้นะครับ เช่นนะครับ หากเราอยู่ในถิ่นของพวกฮาวนะครับ ฮาวนี้จะอยู่แถว The Swamp นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หรือ อยู่ในพื้นที่ของ United Kingdom นะครับ บนนี้นะครับ อาจจะต้องเสียภาษีเป็นค่าคุ้มครองในรูปแบบของเงินนะครับ หรือเสียภาษี เป็นรูปแบบของอาหารบริเวณของ Czech Kingdom นะครับจะอยู่แถวๆนี้นะครับ Czech Kingdom นะ แถวๆเนี้ย ส่วนใหญ่มักไม่เป็นไรนะครับ หากเราไม่สามารถจ่ายค่าคุ้มครองเหล่านี้ได้ในครั้งแรกนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะ ถ้าเราไม่สามารถจ่ายได้ในครั้งที่2เนี่ย ฐานเรามักจะโดนโจมตีจากฝ่ายพวกนี้นะ และเมื่อมีการต่อสู้กันเนี่ยจะมีผลต่อความสัมพันธ์ฝ่ายพวกนี้ด้วยนะครับ จนเราอาจจะไม่สามารถเข้าเมืองของฝ่ายข้างต้นได้นะครับ สำหรับการสร้างฐานในเขต The Holy Nation นะ จะแปลกกว่าชาวบ้านตรงที่จะมีวันหนึ่งเรียกว่า Prayer Day นะ จะมีพาลาดินเดินเข้ามา แล้วก็ให้เรากาง The Holy Flame นะ ถ้าครั้งแรกเราไม่มี Holy Flame เนี่ยเขาก็จะมอบหนังสือ Holy Flame ให้เรานะ แล้วก็ให้เรากดบทสวดสนทนาตามนะ คือถ้าอยู่ใน Holy Nation นะครับ อยู่แถวๆนี้นะ จะไม่เสียตังค์นะ แต่ว่าต้องกดสวดตามนะ ซึ่งอาจจะดูน่ารำคาญนิดนึงนะ ไม่เปลืองเงินไม่เปลืองอาหารแต่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ทีนี้เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเราต้องเตรียมวัสดุก่อสร้างนะ เราเข้าไปซื้อในร้านเลยนะครับ คุยนะครับ วัสดุก่อสร้างที่เราต้องเตรียมก็จะมี building material นะครับ แล้วก็เหล็กนะฮะ แล้วก็ electrical component เนี่ย เอาไปเล็กน้อยก็พอนะครับ แล้วก็ซื้อเลยนะครับ ซื้อไปเยอะๆนะครับ วัสดุก่อสร้างเนี่ย อย่างที่2นะครับที่ต้องซื้อไปนะครับ ก็คือพืชที่ใช้สำหรับเพาะปลูกเป็นอาหารนะครับ เช่น Cactus Farm Wheat Farm Hemp Farm Cotton Farm นะครับ ซึ่งเรามาดูตรงนี้นะ กดที่ Farming นะครับ อันนี้จะเห็นว่า Cotton Farm นะ ใช้ไซส์เล็กสุดนะ ใช้ 10 นะครับ อันนี้ Vegetable Farm ใช้ Green Food 10 นะ ซึ่งเราเอาไปอย่างน้อย 10 อันนะครับ เราก็ไปซื้อที่ร้านเลยครับ Cotton 10 นะครับ แล้วก็ cactus 10 นะครับ เอาเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากปลูกพืชนอกจากพวกนี้นะครับ ให้มาที่ตัวนี้นะ อัปเกรดเนี่ยนะครับ โชว์ ให้มาที่ Research Bench นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูตรง Farming นะ จะเห็นว่าถ้าเราจะปลูก Hemp Farming เนี่ยครับ ก็เอา Hemp มานะ ถ้า Wheat Straw นี้ก็เอา Wheat Straw มา แล้วก็ใช้ book 2 อันนะครับ อันนี้ก็จะอัปเกรดเพิ่มก็ได้อะผมทำให้ดูก็ได้ครับ ก็ซื้อของที่ร้านเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็กดใส่ใน Research Bench นะครับ แล้วก็ลากใส่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามันจะสามารถ research พวกนี้ได้นะครับ โชว์ research นะ แล้วก็มันจะ research ตัวนี้ได้นะ มันจะมี Wheat Stall นะ เพราะเราเอาไอ้นี่ใส่ไปนะ ก็เราจะคลิกได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็มีนี่ Rice Wheat นะ ผมอัพไปหรือยังผมจำไม่ได้นะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เอา อันนี้นะครับ แคคตัสใส่ไปนะ เอาผมกด research ให้ดูก่อนก็ได้ research ผมยังไม่มี cactus farming นะ ผมก็เอาเจ้าแคคตัสใส่ไปนะ inventory นะ ก็ผมก็จะอัปเกรดแคคตัสได้นะ อย่างสุดท้ายที่ต้องเตรียมไปก็คืออาหารนะครับ อาหารยาแล้วก็ที่นอนนะ ที่นอนไว้ฟื้นฟูเลือดให้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สรุปว่าของที่ผมเตรียมมาก็มีวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างแล้วก็พืชที่ใช้สำหรับเพาะปลูกนะครับ แล้วก็อาหารแล้วก็ยานะครับ รวมถึงที่นอนนะ ที่นอนไว้ฟื้นฟูเลือดนะครับ ก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ สำหรับ skill ที่ต้องมีนั้นก็ต้องมี skill Science ก่อนนะครับ skill Science เพื่อที่สามารถจะ Prospecting หรือสามารถสแกนพื้นที่รอบๆตัวเองว่ามีปริมาณหิน Stone นะครับ Iron ore แร่เหล็กนะครับ Copper ทองแดง รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ของดิน และก็ปริมาณน้ำในดิน สำหรับทำการเกษตรว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวละครที่มี skill Science สูงนะครับ ของผมก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือโอมนอตนะ โอมนอตจะมี Science 52 นะ แล้วก็ อิซุมินะครับ จะมี Science 65 นะครับ ซึ่งผมเอาโอมนอตมานะครับ ส่วนอิซุมิอยู่ที่ฐานนะ สำหรับการ Prospecting นะ ก็กดตรงนี้นะครับ prospect นะครับ ตัวละครก็จะสำรวจนะครับ อันแรกก็คือ Water นะครับ บ่งบอกถึงปริมาณน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งมีผลต่อประสิทธิภาพของ wells หรือบ่อน้ำนะที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ในทะเลทรายนะ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีน้ำนะครับ มีแค่ 10 นะ ถัดมาคือ Fertility นะครับ Fertility จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ มีผลต่อประสิทธิภาพของฟาร์มนะครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่งดินอุดมสมบูรณ์นะครับ พืชพันธุ์จะโตเร็วขึ้นนะครับ ถัดมาคือ Stone นะครับ หินบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของเหมืองหินนะ โดยเหมืองหินจะใช้ในการทำ building material นะครับ ซึ่ง building material เนี่ยเองเนี่ยจะใช้ในการสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ ถัดมาคือ Iron นะครับ Iron ก็คือเหล็กนะครับ บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของเหมืองเหล็กนะ โดยแร่เหล็กเนี่ยจะใช้ในการทำ Iron plate นะ ซึ่งใช้เป็นวัสดุก่อสร้างและวัตถุดิบในการผลิตของเบื้องต้นนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ Copper นะครับ ทองแดงนะครับ ก็บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของเหมืองทองแดงนะ โดยทองแดงเนี่ยจะใช้ในการทำวัสดุประเภท electrical component นะครับ ซึ่งคืออันนี้เดี๋ยวนะให้ดู แป๊บหนึ่งหาก่อน อ้าวอยู่ในเนี่ย อันนี้ครับ electrical component นะ อันนี้คือ building material นะ อันนี้คือ iron plate นะ ซึ่ง electrical component เนี่ยเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ จะใช้ในช่วงกลางๆหลังๆ แล้วตอนแรกก็ ให้เน้นผลิต Stone กับ Iron ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเราจะไปสร้างฐานที่ไหนดีนะครับ เรื่องต่อมาที่เราต้องดูหลังจากเรา Prospecting แล้วนะครับ เราก็ต้องดูว่า ระยะทางระหว่างพื้นที่ที่เราจะสร้างฐานกับเมืองใหญ่ๆเนี่ยต้องไม่ห่างกันเกินไปนะ เนื่องจากบางทีเราต้องขนของที่ผลิตได้ มาขายในเมืองนะครับ หรือบางทีเราก็เดินมาซื้อของที่เราขาดในเมืองนะครับ นอกจากนี้เราควร ระวังพวก hostile faction นะที่ชอบมาปล้นฐานเราด้วยนะ ควรดูว่า ถ้าฐานเราโดนบุกโดยศัตรูสัก10ตัวเนี่ย เราสามารถกันไหวไหมนะ ถ้าสมมุติเราไม่สามารถกันไหวได้นะ ผมก็แนะนำว่าเราอย่าเพิ่งสร้างฐานเลย เราไปอยู่ในเมืองก่อน ให้ใช้ประโยชน์จากทหารยามในเมืองก่อนนะครับ ถัดมาก็จะมีพวก weather effect บางอย่างนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องดูเช่นกันนะ อย่างที่เขตที่เราอยู่เนี่ยว่ามีฝนกรดหรือ acid rain ไหมนะครับ ซึ่งถ้ามีนะแต่ชอบแถวนั้นมากอาจจะต้องเตรียมชุด ป้องกันที่สามารถป้องกันฝนกรดได้เตรียมไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ อาจจะต้องดูเรื่องของลมด้วยนะครับ ซึ่งเขตที่ลมแรงนะ ก็จะผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมได้เยอะนะครับ ซึ่งสิ่งก่อสร้างช่วงท้ายๆช่วง late game นะ เรา จะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ช่วงแรกๆ เราก็จะใช้คนในการผลิตนะครับ ช่วงหลังๆ เราก็จะใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มีลมเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่เป็นไฟฟ้าก็จะหยุดทำงานนะครับ เราสามารถแก้ไขได้โดยการสร้างแบตเตอรี่สำรองไว้เยอะๆนะครับ ซึ่งสามารถไปดูข้อมูลแต่ละเขตได้ที่ Kenshi Wiki นะครับ ซึ่งผมน่าจะทำลิงก์ไว้ที่คลิปด้านล่างนะครับ สำหรับจุดที่ผมเลือกที่จะสร้างฐานนะครับ เป็นบริเวณกัดนะครับ ดู map นะ อยู่แถวนี้นะ ซึ่งเป็นจุดที่มีค่าทรัพยากรทั้งดินน้ำ หิน เหล็ก ทองแดงอยู่ในขั้นกลางๆนะ และเดินทางไม่ไกลจากเมืองใกล้ๆ ก็คือเมืองเฮงนะครับ ก็คือตรงนี้นะ แต่จุดที่น่าสนใจตรงนี้นะครับก็คือจะมีสัตว์ประหลาดนะครับ ชื่อว่า Big Thing นะ เป็นสัตว์ประหลาดคอยาวหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์ประเภทแบคคิโอซอรัสที่กินพืชนะ แต่ใน Kenshi ดันเป็นสัตว์กินเนื้อที่ aggressive โจมตีเราทันที ที่อยู่ในระยะนะครับ แต่ถ้าเราฆ่ามันได้เราจะได้ raw meat นะ ซึ่งสามารถเอาไปย่างเป็นอาหารได้นะครับ แล้วก็ได้หนังสัตว์ฟรีๆด้วย แล้วก็เป็นศัตรูที่ทำให้เราฝึกอาวุธได้ดีนะครับ แต่สาเหตุจริงๆที่ผมเลือกตรงนี้นะครับ ก็ หลักๆเลยคือวิวสวยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ดูนะครับ วิวสวยมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างฐานกันเลยครับ อันนี้คือจุดที่ผมเลือกนะครับ ถ้าผมกด prospect นะครับ จะเห็นว่าจะมี water ประมาณ 80 นะครับ มีสามารถเพาะปลูกได้นะ แล้วก็มีหินนะครับ ก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี copper อยู่ เล็กๆนะครับ 2-3 จุดใกล้ๆนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Big Thing นะครับ ซึ่งมันจะ aggressive ใส่เรานะ เดี๋ยวผม มันจะเข้ามาหาผมมาเนี่ย หลบก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับสกิล Prospecting นะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่างตัว Omanot นะครับ มีค่า stat Science 52 นะ เมื่อผมกด Prospecting มันจะได้ ประมาณนี้นะ ลองดูที่ Copper เป็นหลักนะครับ จะเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มี Copper ใกล้ๆเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเอาตัวที่มีสกิล Science น้อยๆนะ อย่างผมให้ดูนะ อันนี้ Science 0นะ แล้วก็กด Prospecting ไปนะ เขาจะเห็นระยะใกล้กว่านะครับ เนี่ยเขาจะเห็น Copper แค่เนี้ย เขาจะเห็น Area Size แค่ 409 เมตรนะ แต่ถ้าดู Omanot นะครับ Omanot กด Prospecting นะ เขาจะเห็นถึง 1,000 เมตรเลยนะ ก็คือ Copper 2 จุดเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้ Prospecting เนี่ย จะเห็น Copper แค่เนี้ย ดู Copper นะครับ 2 จุดใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งเล็กมากนะ โอเค เดี๋ยวผมสู้กับ Big Thing ก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งก่อสร้างแรกที่แนะนำให้สร้างนะครับ มาที่อันนี้นะ แล้วก็ไปที่ Mining นะครับ Mining แล้วก็สร้าง Iron Refinery นะครับ สร้างไว้ใกล้ๆแหล่งแร่เหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือแหล่งแร่เหล็กของเรานะ เดี๋ยวผมสร้างไว้แถวนี้แล้วกันนะ กด ลูกศรตัวนี้นะครับ หมุนสิ่งก่อสร้างนะ โอเค เดี๋ยวผมสร้างอันนึงกันนะแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กด confirm นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไป กดสร้างกันเลย แล้วก็ถัดมาก็คือตัวนี้นะ mining นะครับ แล้วก็ Stone Mine นะครับ Stone Mine ก็เลือกที่มัน 100% นะ อันไหนไม่ 100% ก็อย่าไปกดนะครับ หรือเลือกที่เปอร์เซ็นต์เยอะสุดนะครับ ผมก็สร้างไว้ใกล้ๆกันนะ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ สร้าง Stone Processor ก่อนก็ได้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็สร้าง Stone Mine ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็กด confirm นะ สร้าง Storage แล้วก็ ore นะ อันนี้ไว้เก็บ Iron Ore นะครับ เดี๋ยวผมสร้างไว้ใกล้ๆแถวนี้นะ โอเค แล้วก็สร้าง Storage Iron Plate นะครับ อันนี้ไว้เก็บ Iron Plate นะ ก็สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ใกล้ๆกันนะ โอเค แล้วก็กด confirm นะครับ เดี๋ยวเราสร้างให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ พวกที่กดสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้ skill นี่นะครับ skill engineering เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ลองดูนะครับ 97 98 99 นะครับ คนที่สร้างบ่อยๆ ก็จะได้ skill นี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ถัดมานะครับให้สร้างอันนี้นะ power นะครับ แล้วก็ wind generator นะ เพื่อให้ตัวนี้ทำงานนะครับ เราต้องสร้าง wind generator อันหนึ่งนะปุ๊บ ผมสร้างแล้วก็กด confirm นะครับ wind generator จะใช้ copper 5 อัน iron plate 8 อันนะ copper เราไม่มีนะ เราก็ไปขุดตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เราสร้างกังหันลมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเครื่องนี้ก็ทำงานแล้วนะ แล้วถัดมาเราจะสร้างอันนี้นะครับ farming นะครับ Cactus Farm Size S นะ เอาเล็กก่อน เพราะเล็กมันใช้ 10 อันนะครับ ถ้า M ใช้ 20 แคคตัสนะ เราขนมานิดเดียวนะ เราใช้ 10 อันแล้วค่อยๆ อัปเกรดก็ได้นะครับ ปลูกแถวไหนดีนะแถวนี้ก่อนก็ได้ครับ แคคตัสนะ สังเกตมันจะมีเลข 93 กับ 46 นะ ยิ่งเขียวยิ่งดีนะครับ อันนี้ 93 นะ เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนึงนะครับ แล้วก็ cotton นะ cotton เอาแถวนี้ก็ได้นะ โอเค แล้วก็ light wheat light wheat นี้ปลูกที่นี่ไม่ได้นะ เพราะว่าดู crop yield มันเป็นศูนย์นะครับ มันต้องปลูกในแถวแถว the swamp นะครับ จะเป็นร้อยนะ สรุปเราไม่ต้องเอา light wheat มานะทีหลังนะ แล้วก็ vegetable นะครับ อันนี้จะใช้ green fruit นะ อันนี้ผมปลูกแถวนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็สร้าง Wheat Farm Size S นะ Size S เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็กด confirm นะครับ ก็มันจะวิ่งไปสร้างนะ เดี๋ยวรอสร้างเสร็จแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับ ถัดมานะครับผมจะสร้างบ้านนะ อยู่อันนี้นะครับ building นะ แล้ว storm house นะครับ ก็ผมจะหมุนนิดนึงนะ ให้ประตูไปด้านซ้ายนะครับ โอเค ก็วางเลยครับ ก็กด confirm นะครับ ก็ผมจะสร้างอีกอันหนึ่งก็คือ Storage นะครับ Stone Storage นะ Storage Stone นะครับ สร้างไว้ใกล้ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้าง Storage อีกอันหนึ่งก็คือ Storage Building Material นะ อันนี้นะครับ สร้างใกล้ๆกันนะ โอเค ก็กด confirm นะครับ สร้างอีกอันหนึ่งก็คือสร้างfarming นะครับ แล้วก็สร้าง well นะครับ บ่อน้ำนะ สร้างไว้ใกล้ๆพืชนะ อันนี้ผมสร้างตรงนี้แล้วกัน โอเค มาสร้างอันนี้กัน สร้างอันเล็กกัน โอเคครับ เดี๋ยวรอสร้างเสร็จนะ อันนี้ผมสร้างบ่อน้ำอีกอันนะครับ อันนี้เป็น well level 1นะ อันนี้เป็น level 2นะ level 2มันใช้ไฟฟ้านะ level แรกมันใช้คนตักนะ สิ่งสุดท้ายที่จะทำนะครับ ก็คือสร้าง storage ของพวกอาหารนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ storage นะ แล้วก็มาดูที่ food ก่อนละกัน หาอาหารก่อน food storage นะครับ เอาไว้ใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าคนชอบมาหยิบบ่อยนะ ผมสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน ให้คนเข้าได้สองฝั่งนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาสร้าง storage ของแคคตัส มีดก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็สร้างแคมป์ไฟนะ แคมป์ไฟอยู่ไหนวะ แคมป์ไฟนะครับ ไว้ทำอาหารนะ สร้างไว้แถวนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ storage เหมือนเดิมนะ storage เดี๋ยวผมหานิดนึงนะครับ Shop counter นี้จะสร้างก็ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อนแล้วกัน แคคตัสนะครับ นี่คือแคคตัสนะ แล้วก็ cotton นะ โอ้ cotton นี้ใหญ่นะ สร้างไว้ข้างนอกได้ไหม สร้างไว้แถวนี้แล้วกัน โอเค ก็ Green Foot นะครับ Green Foot ก็ Litter เรามีขนสัตว์เยอะแยะนะครับ สร้างไว้แถวนี้ก็ได้ โอเค Light Wheat นี่เราปลูกไม่ได้นะ Wheat Stall นี่นะครับ โอเค แล้วก็กด confirm ไป ก็เดี๋ยวทีมงานก็จะวิ่งไปสร้างครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างฐานเบื้องต้นนะ ก็สำหรับ part นี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ part หน้าก็จะเป็นการสร้างกำแพงนะ แล้วก็สร้างระบบป้องกันนะ พวก ป้องกันพวกสัตว์เข้ามาคนเข้ามานะครับ อย่างเมื่อกี้ผมคลิกข้ามไปมันมี Big Thing เข้ามาโจมตีเรานะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างระบบป้องกันให้ดูนะ เชื่อผมเถอะครับ ผมเป็นวิศวกรนะ เดี๋ยวสร้างให้ดูนะ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงพอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง Channel Review and Guide แล้วก็เพจ Review and Guide ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้แถมนะครับ มันมี Taxman นะครับ มาเก็บตังค์ที่ฐานเราอย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขาดูนะ ว่าการสร้างฐานข้างนอกเมืองนะจะโดนเก็บภาษีนะครับ เขาบอกว่าต้องเสียตังค์ 3,000 นะ ถ้าเรากด I don't pay เนี่ย รู้สึกจะโดนโจมตีนะ แต่ผม แนะนำให้กด pay ไปก่อน หรือว่ากดนี่ก่อนก็ได้ครับ Pay แล้วกันนะ จบปัญหา คือเสียตังค์ 3,000 นะ มันมีเสียตลอดชีวิตด้วยนะครับ โอเคครับ